สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น อี พี นี้เป็นเลขดับล้วนๆจากแอดบ้านนี้มีรัก อี พี ที่แปดของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็รบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องตะวันด้วยนะครับ เพราะว่าช่องตะวันจะนำเสนอเลขดับและเลขเด่นให้รับชมในงวดต่อไปในหลายคลิปนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ไม่น่ามาที่หลักร้อยบน เป็นสูตรของไก่แจ้ของแอดบ้านนี้มีรัก สามงวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติด สำหรับวันนี้ให้สองกับเจ็ดดับร้อยบนเท่านั้นหลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนสูตรของไก่แจ้ รอบนี้มาดูเลขดับหลักร้อยบนอีกสองสูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าดูในงวดที่ผ่านมาสูตรแรกใบดำนะครับ ให้สามดับร้อยบนดับผ่าน สูตรใบเขียวให้หนึ่งดับร้อยบนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทุกงวดนะครับ ดับผ่านได้ทั้งสองสูตร สำหรับงวดนี้ให้ห้ากับเก้าดับร้อยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีกสี่สูตรด้วยกัน ซึ่งเลขดับหลักร้อยบนของแอดบ้านนี้มีรักจะมีทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับ หน้านี้จะมีสี่สูตร ดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติด ในงวดล่าสุดให้ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกดับที่หลักร้อยบน สลักออกแปด เก้า แปด แปดมาอยู่ร้อยบน ดับผ่าน สำหรับงวดนี้ทั้งสี่สูตร ให้สอง สี่ เจ็ด เก้า ดับร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนทั้งเจ็ดสูตร รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบบน จะมีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรของปลาคอ งวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักสิบบน เก้ามาอยู่สิบบนดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับสิบบนผ่านมาแล้วสิบงวดติดด้วยกัน สำหรับคนนี้สูตรปลาคอให้เจ็ดดับสิบบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับสิบบนของสูตรปลาคอ รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบบนเท่านั้น ซึ่งเป็นสูตรของใบดำ งวดที่ผ่านมาให้สามดับที่หลักสิบบนสามารถดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังสิบงวดที่ผ่านมา ดับสิบบนผ่านไปแล้วเก้างวดนะครับ หลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้สูตรใบดำให้เจ็ดดับสิบบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาดูเลขดับหลักสิบบน สูตรของน้องอาง สูตรที่สามของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับสิบบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักสิบบน สูตรน้องอาง ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบงวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดสิบงวดติดด้วยกัน สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี สำหรับวันนี้สูตรน้องอาง ให้แปดดับสิบบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบบนสูตรสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของรวงข้าว ดูในงวดที่ผ่านมาให้เก้าดับสิบบน ดับหลุดไปนะครับเก้ามาอยู่สิบบน ดูสิบงวดที่ผ่านมา ดับสิบบนผ่านมาแล้วเจ็ดงวด แต่ว่าก็หลุดไปสามงวด สำหรับวันนี้สูตรรวงข้าวให้เก้าดับสิบบนเท่านั้น ไม่น่าเห็นที่สิบบน หลังจากที่เราดูเลขดับหลักร้อยเลขดับหลักสิบบน รอบนี้เรามาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จะมีสองสูตรด้วยกัน เป็นสูตรของน้องอ่างและก็สูตรที่สอง ดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับหน่วยบนผ่านได้หนึ่งงวดนะครับ และดับหลุดไปสองงวดด้วยกัน จริงๆแล้วเลขดับหลักหน่วยบนของแอดบ้านนี้มีรักเดินดีนะครับ แต่ช่วงหลังๆก็อาจจะมีหลุดบ้าง ข้อมูลย้อนหลัง ยี่สิบสอง งวดที่ผ่านมานะครับ ดับหน่วยบนหลุดไปสองงวด หลุดที่สูตรที่สองนะครับ แอดไม่ได้นำเอาภาพมาประกอบให้ทุกท่านได้รับชม สำหรับวันนี้ทั้งสองสูตรให้ศูนย์กับสองดับหน่วยบนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกัน เป็นเลขที่ไม่น่ามาในสองตัวบนหลักสิบและหลักหน่วยบน ซึ่งเป็นสูตรของนกน้อยบ้านนี้มีรัก ดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติดนะครับ ล่าสุดให้ศูนย์ดับสิบหน่วยบนออกเก้าแปดดับผ่าน สำหรับวันนี้สูตรนกน้อยให้สองดับสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูชุดดับสองตัวบนกัน เป็นเลขดับเสียดายตังค์นะครับ ถ้าชอบก็ลงทุนให้น้อย เป็นเลขดับตรงๆนะครับ เป็นชุดดับในสองตัวบนตรงๆ ดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับชุดสองตัวบนตรงๆผ่านได้ทั้งสามงวดติด ในงวดล่าสุดก็สามารถดับผ่าน สำหรับคนนี้บ้านนี้มีรัก ให้ชุดดับเสียดายตังตรงๆ ยี่สิบสี่ ชุด เลขดับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า จนถึงสุดท้าย เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด นะครับ หลังจากที่เราดูเลขดับเสียดายตังบนกันแล้ว หน้านี้คิวนี้เรามาดูเลขดับเสียดายตังล่างกันนะครับ เป็นชุดดับล่างสองตัวล่างตรงๆ ดูในสามงวดที่ผ่านมา ให้ดับเสียดายตังล่างผ่านได้สองงวดนะครับ แต่ว่าในงวดล่าสุดก็ให้ดับหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรักให้เลขดับเสียดายตังตรงๆสองตัวล่างทั้งหมดสิบแปดชุด ชุดดับก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสาม สองเก้า จนถึงสุดท้าย เก้าศูนย์ เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า นะครับ เป็นชุดดับในสองตัวล่างตรงๆ สำหรับคลิปเลขดับบนล่างของแอดบ้านนี้มีรักมีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพ เลขเด่นของแอดบ้านนี้มีรักให้นะครับ ถ้าทันก็อาจจะเป็นคืนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กับช่องให้กับแอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ